อ่า เนี่ยผมมี แบบนี้ แบบนี้เนี่ย อ่าคือเกศชัยโย วันก่อนที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูนะอันนั้นเป็น วัดระฆังนะครับเก้าชั้นเพราะว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะ วัดระฆังเก้าชั้นเนี่ยจะไม่มีขอบกรอบกระจกแบบนี้ขอบกรอบกระจกแบบนี้จะเป็นเวอร์ชั่นแรกที่สมเด็จโตท่านได้สร้างแล้วก็นำไปบรรจุไว้ที่วัดเกศไชโยใช่ไหมบรรจุในเจดีย์ วัดเกศไชโยนะครับ นะเราดูแล้วอีกองค์หนึ่งเนี่ย เนี่ยผมก็ก้ำกึ่งนะ ว่าเป็นสมเด็จ ยุคใหม่นะครับแต่เนื้อหาเขาเนี่ยมันคือบางคนเขาก็ตีเก๋ไปอ่ะ นะบางคนเขาก็ตีเก๋อะพระพระแบบนี้เนี่ย เห็นไหม บางคนเขาตีเก๋นะ แต่ทีนี้จะบอกว่าศึกษาแบบไหนก็สะสมแบบนั้นนะครับ เออเห็นไหม เนี่ย คือองค์นี้เนี่ย ผมว่าความเก่าเขา โอเคเลยนะ คือเรามาดูธรรมชาติกันไปแต่เราไม่ต้องมา อะไรมากมายเพราะเพราะว่าพระแบบนี้เนี่ยบางคนเขาบอกว่าเป็นพระโรงงานพระสนามแต่ทีนี้ว่าถ้าเราเน้นเรื่องของความเก่าและธรรมชาติเนี่ย ผมเชื่อว่า หลายๆคนที่มีพระสมเด็จเก้าห้าเนี่ย ไว้เทียบเนื้อเนี่ยก็จะจะมองเห็นแตกต่างกันไป เนื้อหาเขาแบบ มันมีเสน่ห์อ่ะมันน่าหลงไหลอ่ะ นะครับ คือถ้าคนที่เขา เล่นแบบนี้เขาก็ว่าแบบนี้แท้ใช่ไหม เออ เราก็จะไปขัดเขาก็ไม่ได้ แต่เราดูเดี๋ยวว่าเห็นไหมว่า เพื่อนๆดูเดี๋ยวเห็น หัวแม่เท้าเลยใช่ไหมแล้วลักษณะของการแกะเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นหัวเข่าเนี่ยยก การนูนของหัวเข่าเนี่ยแล้วก็เนี่ย ปลายเท้านี่เห็นชัดเจนมากเลย เลยทำให้ผมชอบนะองค์นี้ แล้วเนื้อหาความเก่าของเขาเนี่ยมัน มันแห้งดีอะ อย่างน้อยเลยผมเชื่อว่าเป็นพระก่อนปี สองพันห้าร้อย อะนะครับอ่าพระก่อนปี สองพันห้าร้อย นี่ไม่มีเก๊หรอกนะครับเพียงแต่ว่า เราไม่รู้และองค์นี้เนี่ย องค์เนี้ย ดูก็เหมือนกับ พระโรงงานทั่วไปอะนะเพราะ เพราะหลายๆคนก็ตีแบบนี้เก๊ แต่ผมก็มองว่าแบบนี้เนี่ยมันอยู่ในหนังสือพระ เก่าๆเยอะเลยนะครับ คือ คือองค์นี้เนี่ยผมว่าเนื้อเขาเนี่ยโดยเฉพาะมาดูเนื้อข้างด้านหลังเนี่ย มัน แม่มันเนื้อมัน โดนใจอ่ะ คือวันนี้เอาเอาของแปลกแหวกแนวอะเนาะมาดูกันนะครับเนื้อเขามันมันโดนใจนะ แล้วลักษณะการแตกแบบนี้เนี่ย ถ้าใครจะว่าเก๊ก็ก็เก๊นะแต่ถ้าใครบอกว่าแท้ก็ก็แท้ ไม่ไม่อยากจะไปเถียงอะเนาะ เล่นที่ชอบเล่นที่รู้ดูเป็นนะครับอ่าแล้วองค์นี้เนี่ยองค์นี้เนี่ยสูตรเนื้อเขาเป็นสูตรวัดระฆังสูตรของหลวงปู่นาค นะครับเนี่ยองค์นี้สูตรเนื้อวัดระฆัง เนี่ย ลักษณะของเขาก็ตัด การตัดเนี่ยตัดมือเนี่ยนะ พอดูเนื้อแล้วมันเนี่ยเนื้อของอ่าหลวงปู่นาคเลยอะ เนื้อเก้าห้าเนื้อแนวเนื้อโซนนี้เลย นะครับ เนี่ย อันนี้เนื้อเนี่ยเก่ากว่าเก้าห้าเก่ากว่าแปดห้า แล้ว ออกจะเป็นเนื้อเน่าซะด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับนะความแห้งของเขาเนี่ย แต่องค์นี้ผมยังสงสัยไงที่ผมบอกว่า เออทำไมเขามีขอบกรอบกระจกหรือว่าไม่ได้ตัดปีก นะเพราะเพราะว่าถ้าถ้าเป็นเป็นพระ มาตรฐานทั่วไปนะแบบยุคโบราณเนี่ยเขาจะไม่มีขอบเกินมาหรือว่าเขาเจตนาจงใจ คือการสร้างแม่พิมพ์แบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับพระถอดพิมพ์ไง ใช่ไหมมันเหมือนพระถอดพิมพ์ เพราะว่ามันถึงจะมีไอ้แม่พิมพ์อ่ะมันถึงจะมีชั้นอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับแต่พอเรามาดูกระบวนการผลิตเขาเนี่ย นะความคมของเส้นเนี่ยเออมัน แล้วเนี่ยเห็นหัวแม่เท้าชัดๆอย่างเงี้ย ลักษณะเส้นสังคติ เส้นอะไรนะจีวรใช่ไหมเออ เนี่ยมันมันน่าสนใจไง แต่ทีนี้พอองค์นี้เนี่ย องค์นี้นี่เนื้อแบบ ถึงยุคเลย เพื่อนๆดูเด็เห็นไหมเนื้อเขา คายน้ำมันเนี่ยเขามันคายตัวกันแบบสุดๆไปแล้ว นะ คือถ้าเป็นองค์ เกศชโยอย่างเนี้ย เนี่ยเนื้อผ่านนะนะเนื้อเนื้อผ่านหมายถึงว่าเนื้อสูตรวัดระฆัง แบบนี้เลย นะครับ เนี่ยธรรมชาติของ สูตร สมเด็จโตจะเป็นแบบนี้ แล้วองค์นี้เออองค์นี้ องค์นี้เนี่ยผมไม่รู้ที่ไหนบอกตรงๆแต่ว่าเนื้อมัน รอยรอยปิแยกแตกย่นหนอน ใช่ไหมมันน่าสนใจไง เออ ดูแล้วมีเสน่ห์ แต่ว่าเล่นเล่นแบบนี้น่ะ เล่นแค่ชอบ นะครับเล่นแค่ชอบเพราะว่า ผมก็ บอกตามตรงเลยว่า มันต้องมีมากกว่าหนึ่งองค์อ่ะแล้วมาศึกษามาเทียบดูเนื้อ เพราะว่าการที่จะจะฟันธงเลยเนี่ยเราต้องมีพระจำนวนพอสมควรน่ะเพื่อที่จะมาเปรียบเทียบ บางทีนะการที่ว่ามีพระองค์เดียวแหละแล้วก็มาฟันธงว่าแท้เก๊เนี่ยมัน มัน มันอะไรมันเลื่อนลอยเกินไปนะครับ แต่ถ้าเราดูเนื้อแล้ว เ เพื่อนๆก็ลองออกความเห็นกันดูนะว่า เนื้อแบบนี้มันประมาณของใครยังไงนะครับ เออ คือ ความสุขของการเล่นหาเนี่ยก็คือว่าถ้าเรารู้เราดูเป็นเนี่ยนะอย่างน้อยเนี่ยบอกได้เลยว่า เป็นพระแท้นะครับพระแท้จากกระบวนการผลิตอืม แต่ว่าแท้ยุคไหนยังไงเนี่ยอ่ะ แท้ก่อนปี สองพันห้าร้อย นั่นแหละนะครับ เพราะว่าพระแบบนี้เนี่ยเราจะไม่เจอตาม ที่เขี่ยพระกองอ่ะนะเราไม่เจอ นะครับ ถ้าคุณเจอเหมือนเหมือนกันแบบนี้ นะ ในในที่เขาเขี่ยกององค์ละห้าบาทสิบบาทอะไรเนี่ยนะ ก็แสดงว่านั่นน่ะคือพระเก๊โรงงานพระโรงงาน แต่ถ้าเรานานๆที่ไปเห็นเนี่ยมันก็เออเก็บมาไว้ศึกษา คือ สิ่งสำคัญสำหรับคนที่จะศึกษาพระเนี่ยก็คือว่าเราต้องเห็นให้มากพอนะครับเก็บมาศึกษาแล้วก็ ดูเนื้อหาดิอย่างนี้เนี่ย มันไม่ใช่เนื้อหาของพระโรงงานไง ใช่ไหมเมื่อไม่ใช่เนื้อหาของพระโรงงานแล้วดูดูแม่พิมพ์เขาเนี่ยมันคมอ่ะ เนี่ยมันคมมากเลย เพื่อนๆดูดิ ไอ้เส้นเส้นแซมเนี่ยขึ้นมาเนี่ย ใช่ไหม เขา ช่างเนี่ยเขาตั้งใจแกะใช่ไหมมันมันถึงได้ เห็นตั้งคมชัดอย่างเงี้ย คือแม่พิมพ์แบบนี้ไม่ใช่แม่พิมพ์แบบถอดไง โอ้ฝนลงมา โอ้แม่มีฝนตกละ อืม เนี่ย ถ้าให้ผมตีนะผมว่าเป็นพระช่วงปี สองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบ กว่าๆนะครับ เพราะเพราะว่าพอดู อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาสมเด็จเก้าห้าหลายๆแบบมาให้ดูแล้วเราเอาเนื้อแบบมาเทียบดูกันนะครับ อ่า เนี่ยเนื้อนี่มันก็เป็นเนื้อสูตรที่หลวงปู่นาคท่านท่านทำนะ อ่าแต่ว่า พระแบบนี้เนี่ยเก่ากว่าหลวงปู่นาคไง คือถ้าเรามีเก้าห้าเนี่ยมาเทียบเนื้อดูแล้วเราเราจะสามารถทำความเข้าใจได้อะ อืม เนี่ยองค์นี้เนี่ยผมผมชอบตรง ตรงด้านหลังเขาเนี่ย เนาะ เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเรามา รีนรีวิวรีวิวพระสมเด็จเก้าห้าหลวงปู่นาคกันเนาะ เออ โอเคนะวันนี้